ธอเลียนแบบแม่ ปิ้งสาหร่ายบนเตาแก๊ส จากนั้นก็ห่อข้าว จิ้มซอสถั่วเหลืองแล้วป้อนน้องชาย แม้บ้านจะไม่เป็นระเบียบ แต่บ้านกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของพี่น้อง จนกระทั่งวันนั้น พ่อพาแม่เลี้ยงที่สวยงามกลับมา แม่เลี้ยงดูเหมือนจะใจดี พี่น้องก็รู้สึกดีใจ ต่อไปจะมีคนดูแลชีวิตของพวกเขา มีเจ้าของบ้านหญิง บ้านที่รกเริ่มสะอาดขึ้น แม่เลี้ยงก็ใจดีต่อพวกเขา จะช่วยพวกเขาอาบน้ำ อย่าทำนะไม่เอานะ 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 และยังทำอาหารอร่อยให้พวกเขา น้องชายที่ยังเด็กยังใช้ตะเกียบไม่ค่อยเป็น มักจะทำอาหารหกบนโต๊ะ แม่เลี้ยงเตือนน้องชายให้ระวังหน่อย รอยยิ้มของเธอซ่อนความโหดร้ายที่ไม่ค่อยสังเกตเห็น หลังจากที่พยายามสอนหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ สีหน้าค่อยๆมืดมน พวกคุณไม่เคยเรียนรู้วิธีใช้ตะเกียบจากแม่เหรอ ใช่ค่ะ แม่เลี้ยงไม่ได้พูดอะไรอีก แต่กลับถอดหนังยางรัดผมออกจากข้อมือ รวบผมขึ้น สองพี่น้องที่ไร้เดียงสา ยังไม่รู้ว่าท่าทางนี้หมายถึงอะไร ไม่รู้ว่าผ่านการสอนมาอย่างไร โดบินจู่ๆก็เริ่มระมัดระวังตัว ต่อหน้าแม่เลี้ยงรู้สึกหวาดกลัว มื้อค่ำที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นง่ายๆ และทำแบบขอไปที มินจุนเผลอทำถั่วหลุดไป สีหน้าของทั้งสองคนปรากฏความตกใจในทันที แม่ข้าฉันจะทำให้ดีฉันจะสอนเขาให้ดีอีกครั้ง แม่เลี้ยงยังคงรวบผมเหมือนเดิม ทำร้ายร่างกายโดบินอย่างรุนแรง บีบคอเธอแน่น ดูเหมือนว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก โดบินที่เคยร่าเริงแจ่มใส ภายใต้การทำร้ายร่างกายของแม่เลี้ยงทำให้โดบินรู้สึกหดหู่ ที่โรงเรียน ครูมักสอนพวกเขาว่าถ้ามีปัญหาควรไปหาตำรวจ ดังนั้นโดบินจึงมาที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความ แต่ตำรวจไม่เคยเชื่อคำพูดของเด็กเลย แค่โดบินโดนแม่ตีไม่กี่ครั้งก็ไปแจ้งตำรวจ เด็กในปัจจุบันน่ากลัวจริงๆน่ากลัวมาก สองคนนี้คือเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์จากศูนย์สวัสดิการเด็กในชุมชน ผู้หญิงถามโดบินไม่กี่คำถามอย่างง่ายๆ โดบินเล่าความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมให้ฟัง หรือว่าตนเองทำผิดจริงๆ ลุง อะ ฉันทำผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ถ้าเจอเรื่องไม่ดีควรมาที่นี่ ลุงเคยเป็นแบบนี้มาก่อนคุณไม่ได้ทำผิด ผลลัพธ์สุดท้ายของเรื่องนี้ ก็แค่ส่งเด็กกลับบ้านเท่านั้น แม่เลี้ยงอยู่ต่อหน้าพนักงานสังคมสงเคราะห์ แกล้งทำเป็นคนดีและมีความรัก ไม่มีร่องรอยให้สงสัยเลย หลังจากที่เจ้าหน้าที่สองคนออกไป สิ่งที่เราคอยโดบินคือพายุที่รุนแรงยิ่งขึ้น ดูเหมือนคุณจะเหนื่อย แม่เลี้ยงล็อกโดบินไว้ในห้อง ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง มินจุนที่นั่งตัวงออยู่มุมห้องข้างๆ ฟังเสียงร้องของพี่สาว เขากลัวมาก แต่ก็มีเพียงความกลัว เขาทำอะไรไม่ได้เลย แม่เลี้ยงถึงกับบ่นกับพ่อของเด็ก สองคนที่เป็นภาระ พ่อแท้ๆคนนี้ก็เหมือนแม่เลี้ยง ไม่สนใจว่าลูกจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่เพื่อสวัสดิการและเงินช่วยเหลือต่างๆของเด็ก เด็กสองคนที่น่าสงสารอาจถูกพวกเขาทิ้งไปนานแล้ว โดบินที่ถูกทำร้ายในบ้านพยายามขอความช่วยเหลือจากภายนอก เธออยากบอกครู ครูก็สังเกตเห็นบาดแผลที่คอของเธอ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูด ครูที่กำลังรับโทรศัพท์ก็รีบออกไป ครูจะไม่เข้าใจเรื่องราวของโดบินได้อย่างไร แต่เรื่องแบบนี้เธอไม่สามารถจัดการได้ และก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สองพี่น้องที่พยายามขอความช่วยเหลือแต่กลับเจออุปสรรค นึกถึงคุณลุงนักสังคมสงเคราะห์ที่มาช่วยพวกเขาในวันนั้น พวกเขามาที่ศูนย์สงเคราะห์เด็ก โดยเฉพาะเพื่อหาจองยอก จองยอกออกไปเล่นกับพวกเขาอย่างไม่เต็มใจ ลุงครับคุณคิดว่าเราน่ารำคาญไหม อืมอ่าไม่ไม่เป็นไร ไม่รำคาญครับลุงไม่เป็นไรยังทนได้ไม่รำคาญ จองยอบทำท่าทางปลอบโยนโดยไม่ตั้งใจ เด็กหญิงผู้ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายกลับหลบไปโดยสัญชาตญาณ ความเจ็บปวดจากแม่เลี้ยงทำให้เธอมีเงาในใจ จองยอบพาพวกเขาไปกินเบอร์เกอร์ น้องชายมินจุนมีสีหน้าตื่นเต้น ดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เขากินเบอร์เกอร์ เด็กหญิงผู้ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายสอนเขาว่าจะกินเบอร์เกอร์อย่างไร พี่สาวทำอาหารหก หกแล้วครับพี่สาว การกระทำของพี่สาวทำให้มินจุนเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง เพราะที่บ้าน การกินแบบนี้จะทำให้โดนทำร้ายร่างกายจากแม่เลี้ยง ผู้หญิงที่อยู่ไม่ไกลพาลูกไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ทำให้โดบินนึกถึงแม่ที่เสียชีวิตไปหลายปี เธอถามว่าการมีแม่เป็นอย่างไร แต่ก็เหมือนกับพวกเขา เขาก็เสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก แต่ทำให้เขา ความทรงจำที่ลึกซึ้งที่สุดคือเขามักจะฉี่รดที่นอนตอนเด็ก แม่ติดดาวเรืองที่เรืองแสงมากมายบนเพดาน ดาวเรืองแสงที่เรืองแสงในเวลากลางคืน เขาจึงเลิกฉี่รดที่นอนตั้งแต่นั้นมา คุณลุงคนนั้นจะนึกถึงแม่ทุกครั้งที่เขาฉี่
엄마 생각나겠네요. <laughs>
จะพูดว่าอะไรล่ะ เกิดอะไรขึ้นเราไม่มีความทรงจำอะไรเลย คุณลุงดีกว่าเราเล็กน้อย ดังนั้นคุณลุงจึงเป็นลูกที่กตัญญู นึกถึงแม่ทุกครั้งที่เขาฉี่ ตอนที่ส่งพวกเขากลับ มินจุนชอบตุ๊กตากังฟูในรถของมาก ตุ๊กตานี้เป็นของหลานชายของ โดบินแย่งตุ๊กตาจากมือของมินจุน นำกลับไปไว้ที่เดิม ตั้งแต่ได้รู้จักกับจองยอบ สองพี่น้องเหมือนเห็นแสงสว่างในความมืด ไม่ว่าจะมีเรื่องหรือไม่มีเรื่องก็ชอบไปหาจองยอบ แต่ครั้งนี้อยากให้จองยอบช่วยหาคน รูปภาพทั้งหมดในบ้าน ไม่มีข้อยกเว้นถูกฉีกออกจากรูปของแม่ พวกเขาจำไม่ได้ว่าแม่หน้าตาเป็นอย่างไร พวกเขาอยากให้จองยอบช่วยหา ป้าคนอื่นในรูปถ่ายนี้ พวกเธอน่าจะมีรูปถ่ายที่สมบูรณ์ในมือ แบบนี้ก็จะได้เห็นแม่แล้ว จองยอบรู้สึกปวดหัว การหาคนแบบนี้บนถนนเหมือนหาตะขาบในทะเล จองยอบจึงพาพวกเขาไปที่สวนสัตว์ เล่นจนพอใจแล้วอาจจะไม่คิดถึงเรื่องหาคนอีก อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ไปสวนสัตว์ สองตัวน้อยนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก และมีพลังงานมากผิดปกติ จองยอบตามพวกเขาไม่ทัน ทุกครั้งที่หันกลับไปก็ไม่เห็นใคร ลุงครับอูฐอยู่ที่ไหนครับ อูฐไม่มีอูฐ อูฐนี่มันแย่จริงๆ นี่ทำให้จองยอบที่มีความไม่พอใจอยู่แล้ว ความคิดที่จะลาออกถึงจุดสูงสุด เขาเป็นนักเรียนที่จบจากมหาวิทยาลัยกฎหมาย เพราะหาไม่ได้งานที่เหมาะสม และอยู่บ้านทุกวัน ใต้การบ่นไม่หยุดหย่อนของพี่สาว จึงมาทำงานที่ศูนย์สงเคราะห์เด็กอย่างไม่เต็มใจ เขายังติดต่อเพื่อนอยู่ตลอด เพื่อช่วยเขาหาโอกาสใหม่ ถ้ามีงานดีๆก็จะเปลี่ยนงานทันที แต่ตอนนี้ภารกิจของเขาคือ คือการเล่นกับเด็กสองคนนี้ โดบินเสนอให้วาดรูปด้วยกัน รูปร่างของแม่ในความทรงจำ จองยอบทำแบบขอไปที จับปากกาสีเขียวขึ้นมาอย่างไม่คิดมาก แต่กลับโดนมินจุนตัวน้อยล้อเลียน นี่ไม่ใช่คนแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม นี่คือแม่ของฉัน แล้วแม่ของคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ อย่าพูดไม่ดีเกี่ยวกับแม่ของฉัน ในขณะเดียวกัน จองยอบได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน เพื่อนอยู่ที่โซล ช่วยเขาติดต่อสำนักงานทนายความ ให้เขามาสัมภาษณ์โดยเร็ว เมื่อรู้ว่าจองยอบจะไป พี่น้องทั้งสองรู้สึกเศร้าใจ สำหรับพวกเขา จองยอบเป็นแสงสว่างเดียวในชีวิตที่มืดมนของพวกเขา มินจุนพูดซ้ำๆ พรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะกินเบอร์เกอร์ด้วยกัน จองยอบเริ่มรู้สึกหงุดหงิด เขาเอาเงินห้าหมื่นวอนออกจากกระเป๋า ให้พวกเขาไปกินเอง แล้วคุณลุงหลับพอแล้วใช่ไหม คุณลุง อย่าทำเงินหายเด็ดขาดต้องเก็บให้ดี เข้าใจไหมรอให้ฉันกลับมาแล้ว เราจะกินด้วยกันเข้าใจไหม ไม่เอา คุณลุงไปด้วยกันพรุ่งนี้นะ มินจุนร้องไห้ไม่หยุด จองยอบจึงให้ตุ๊กตากังฟูตัวนั้นกับเขา นี่คือของคุณถือไว้เถอะ ดีมาก จองยอบรีบให้พวกเขาลงจากรถ ก่อนจากกันโดบินขอหมายเลขโทรศัพท์จากจองยอบ เธอรู้สึกเลือนลาง บางทีวันหนึ่งอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากจองยอบ เช้าวันถัดมา ขณะที่จองยอบเดินผ่านร้านเบอร์เกอร์ เขาเห็นพี่น้องสองคนยืนอยู่หน้าต่าง เขาหยุดชะงักโดยสัญชาตญาณ แต่เมื่อได้ยินเสียงแตรจากด้านหลัง เขาก็ยังคงจากไป เขาสัมภาษณ์ที่โซลได้อย่างราบรื่น อาชีพของเขากำลังจะก้าวไปสู่ระดับใหม่ ในขณะนี้เขาให้ความสำคัญกับโอกาสที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้มากขึ้น กาที่โดบินขอจากจองยอบ ถูกแม่เลี้ยงจับได้ แม่เลี้ยงเข้าใจผิดว่าโดบินติดต่อสังคมสงเคราะห์เพื่อแจ้งเธอ โดบินไม่มีโอกาสอธิบายแม้แต่น้อย แน่นอนว่าถ้าอธิบายแม่เลี้ยงก็ไม่เชื่ออยู่ดี แม่เลี้ยงทำร้ายเธออย่างโหดร้ายด้วยการตบตี โดบินผู้เคราะห์ร้ายล้มลงในทะเลเลือด เพราะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่เป็นมนุษย์มานาน โดบินเป็นลมในห้องเรียน ล้มลงไปนอนแน่นิ่งบนพื้น มีเลือดไหลออกจากหู ที่กำลังยุ่งอยู่กับการเช่าสำนักงานใหม่ ได้รับโทรศัพท์ เป็นคำขอจากโดบิน โทรมาจากครูประจำชั้น ที่ยุ่งเหยิงจนหัวหมุน ปฏิเสธอีกฝ่ายอย่างสุภาพในโทรศัพท์ แต่เขาก็ยังรีบกลับไปในตอนกลางคืน สำหรับโดบินแล้ว คือคนเดียวในโลกที่เธอไว้ใจได้ เธอหวังว่าจะพาเธอและน้องชายไป ออกจากครอบครัวที่เหมือนนรกนี้ แต่กลับบอกว่าเขาจะไม่สามารถมาได้อีก เขาจะต้องอยู่ที่โซลในอนาคต แม่ของเธอ แม่ของเธอ เธอไม่สามารถไม่ไปได้เหรอ ฉันโกหกมินจุน
말했단 말이에요.
ฉันบอกว่าอาแน่นอนจะมาพาเราไป ดังนั้นโดบิน แม่ตีเธอที่ไหนและตีอย่างไร แค่บอกออกมาคุณลุงก็ช่วยคุณได้ คุณลุงต้องการฟังคุณ จองยอบหวังว่าเธอจะเล่าประสบการณ์ที่เธอเผชิญ เขาจะหาวิธีช่วยเธอ แต่เด็กหญิงผู้ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายกลับหันหน้าหนีด้วยความโกรธ คำพูดไร้สาระแบบนี้ เธอได้ยินจากคนอื่นมามากเกินไปแล้ว จองยอบกลับไปที่ศูนย์สงเคราะห์เด็ก หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากประธาน แต่ประธานแนะนำให้เขาอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น หน่วยงานแบบนี้ไม่มีอำนาจใดๆ ไม่สามารถจัดการอะไรได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ไม่มีวิธีจัดการกับแม่เลี้ยงคนนั้นเลย ประธานพูดถูกแล้ว เมื่อจองยอบไปหาคุณแม่เลี้ยงของเด็กหญิง ผู้ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายเพื่อสอบถามสถานการณ์ แม่เลี้ยงเตือนเขาอย่างไม่เกรงใจ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจโรงพยาบาลหรือโรงเรียน ขั้นตอนทางกฎหมายทั้งหมดได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว พูดจบก็ปิดประตูใส่จองยอบทันที จองยอบไปหาพ่อของเด็กหญิง ผู้ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายอีกครั้ง พ่อคนนี้ก็ชั่วไม่แพ้กัน มองเด็กเป็นเพียงทรัพย์สินของตนเองเท่านั้น ลูกของฉันคุณจะมายุ่งกับฉันทำไมว่าจะตีหรือไม่ตี มันไม่ใช่เรื่องของคุณนะให้ไปซัก ช่างน่ารำคาญจริงๆ ตอนกลางคืนเมื่อออกเดินทางไปโซลก็เดินผ่านร้านเบอร์เกอร์นั้นอีกครั้ง เขาจะนึกถึงเด็กสองคนอีกครั้ง เขาต้องการช่วยเหลือพวกเขาจริงๆ แต่ก็จริงที่มีใจแต่ช่วยไม่ได้ เพราะความสามารถในการทำงานโดดเด่น เจ้านายให้รถเบนซ์คันใหญ่กับจองยอบ ธุรกิจของเขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และก็ยุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ โดบินยืมโทรศัพท์ของเพื่อนร่วมชั้นชื่อเสี่ยวห้าว โทรหาจองยอบ จองยอบที่ยุ่งจนไม่สามารถจัดการได้ เมื่อเห็นว่าเป็นหมายเลขที่ไม่รู้จัก เขาก็กดวางสายทันที โดบินรู้สึกผิดหวัง ในใจของเธอ บางทีแสงสุดท้ายก็อาจจะดับลง ตอนกลางคืนมินจุนถามโดบินเกี่ยวกับคุณลุงจองยอบ โดบินพูดด้วยความผิดหวังเล็กน้อย คุณลุงจะไม่กลับมาอีกแล้ว ทำไมล่ะ เพราะว่าเขาก็เหมือนคนอื่นๆ
똑같아서.
แล้วจะมีคุณลุงคนอื่นมาไหม ไม่ จะไม่มีใครมา
이제 아무도 안 와.
มินจุนหยิบเงินห้าหมื่นวอนที่จองยอบให้พวกเขาออกมา เขาพูดด้วยความร่าเริงว่าอาเขาจะต้องกลับมาแน่นอน เพราะพวกเขาเคยนัดกันว่าจะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกัน เสียงของพวกเขาดึงดูดความสนใจของแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเห็นเงินในมือของมินจุน คิดว่าพวกเขาขโมยเงินของเธอ แม่เลี้ยงเปลี่ยนเป็นคนโหดร้ายทันที ในขณะที่มินจุนร้องไห้เสียงดังจนหมดแรง เธอตบโดบินจนล้มลง จากนั้นให้โดบินไปสั่งสอนมินจุน จะสั่งสอนยังไง ฉันทำกับเธออย่างไรเธอก็ทำกับเขาอย่างนั้น โดบินเดินไปหาน้องชายอย่างหวาดกลัว ตบเบาๆที่น้องชาย เธอกำลังเล่นกับฉันอยู่หรือเปล่า มินจุนขอโทษนะน้องสาว โดบินไม่สามารถทำร้ายเขาได้ แม่เลี้ยงดึงเธอออกไป ชกด้วยหมัดเหมือนสัตว์ป่า ฝนตกลงมาเหมือนลูกเห็บกระทบที่ร่างเล็กๆของน้องชาย แม่ครับผมผิดเอง อย่าตีอีกเลย วันนี้รุนแรงกว่าหรือ คุณควรไปดูหน่อยไหม เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรื่องของคนอื่นเลย แค่ดูแลตัวเองให้ดีพอ ใช่ไหม อ่าเริ่มอีกแล้ว เริ่มอีกแล้ว เพื่อนบ้านดูเหมือนจะชินกับเรื่องนี้แล้ว แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือ ครั้งนี้น้องชายถูกแม่เลี้ยงทำร้ายจนตาย จองยอบได้รับข่าวร้ายจากครูประจำชั้น รีบกลับมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาได้รู้ มินจุนถูกทำร้ายเพราะเงินห้าหมื่นและถูกแม่เลี้ยงทำร้ายจนตาย ใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ ถ้าวันนั้นเขาไม่ไป ถ้าเขาปฏิบัติตามสัญญากับมินจุน งั้นจะไม่มีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นหรือ แล้วคุณลุงล่ะ ไม่มากินกับเราหรือ อย่าทำเงินหายเด็ดขาด ต้องเก็บให้ดี รู้ไหม รอฉันกลับมาแล้ว เราจะกินด้วยกันนะรู้ไหม โดบินต้องการแย่งชิง ก็เลยทำร้ายมินจุน ตามที่ครูประจำชั้นพูด เป็นโดบินที่ทำร้ายมินจุนเพื่อแย่งเงินห้าหมื่นแต่จองยอบเข้าใจ นี่ต้องเป็นคำพูดด้านเดียวของแม่เลี้ยง ความจริงก็เป็นเช่นนั้น แม่เลี้ยงบีบบังคับและล่อหลอกโดบิน ทำให้โดบินยอมรับว่าเป็นเธอที่ฆ่าน้องชาย เมื่อโดบินถูกตำรวจพาไป แม่เลี้ยงมองโดบินด้วยสายตาข่มขู่ จองยอบวิ่งตามมา ตะโกนเรียกชื่อโดบินเสียงดัง แต่โดบินกลับก้มหน้าหลบ ไม่ได้มองเขาอีกเลย ข่าวที่พี่สาวฆ่าน้องชายด้วยมือของเธอ ชั่วขณะหนึ่งกลายเป็นข่าวดังไปทั่วเมือง แม่เลี้ยงพาโดบินไปเดินห้างซื้อเสื้อผ้าใหม่อย่างเปิดเผย แสดงภาพลักษณ์ของภรรยาที่ดีและแม่ที่ดีอย่างตั้งใจ ในสายตาของสาธารณะ โดบินกลายเป็นปีศาจตัวน้อยที่ฆ่าคน แม้ในสายตาของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่เชื่อว่าสาวน้อยคนนี้จะเป็นฆาตกร แต่เพราะไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม พวกเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงต้องทำตามขั้นตอน โดบินไม่เชื่อใจใครอีกต่อไป เธอเก็บความลับทั้งหมดไว้ในใจ เธอเพียงแค่กล้าที่จะพูดในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ เธอจึงกล้าพูดกับตุ๊กตาไดโนเสาร์ของน้องชาย บอกเล่าความในใจ ไม่นานหลังจากน้องชายเสียชีวิต แม่เลี้ยงก็เก็บของทุกอย่างของน้องชาย รวมถึงตุ๊กตาไดโนเสาร์ก็ถูกทิ้งไปที่ถังขยะ เฉิงเย่ไปขอความช่วยเหลือทางกฎหมายจากเจ้านายที่สำนักงานกฎหมายของเขา ขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย แต่เจ้านายกลับบอกว่าคนแต่ละคนมีโชคชะตาของตัวเอง เด็กที่เกิดในครอบครัวแบบนั้นถือว่าโชคร้าย พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคนอื่นได้ คำพูดนี้ทำให้เฉิงเย่รู้สึกขนลุก เขาตัดสินใจคืนเบนซ์ที่เจ้านายให้เขา สาบานว่าจะสืบสวนคดีนี้ให้ถึงที่สุด ขอโทษ ฉันต้องไปทำงานที่แท้จริงแล้ว เมื่อเขาพบโดบิน อาจเป็นเพราะกลัวการแก้แค้นของแม่เลี้ยง อาจเป็นเพราะไม่ไว้วางใจจองยอบ โดบินมองเขาด้วยสายตาเศร้าๆ แล้วหันหลังเดินจากไป ไม่ได้พูดอะไรเลย ตอนกลางคืนไปดื่มกับเพื่อน เพื่อนพูดผิดหลังจากดื่ม ว่าจองยอบเป็นคนเสแสร้งทำตัวดี จองยอบที่โกรธจนไม่รู้จะระบายที่ไหนก็ลุกขึ้นทันที ต่อสู้กับเพื่อน เขานั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนในตอนเช้ามืด ความเสียใจและความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเต็มไปหมด จองยอบที่หมดหนทางไปหาผู้ใหญ่ เขาคุกเข่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยน้ำตา พี่สาว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉัน แค่ครั้งเดียว ช่วยฉันแค่ครั้งนี้เถอะพี่สาว จองยอบเริ่มต้นการเคลื่อนไหวเพื่อหาความจริง การรณรงค์ลงชื่อเพื่อช่วยโดบิน เพื่อนที่ต่อสู้กับเขาเมื่อคืนนี้เพิ่งเข้าใจ จองยอบกำลังพยายามหาความจริงอย่างจริงจัง เพื่อนลงชื่อสนับสนุนจองยอบอย่างเงียบๆ ด้วยความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ ในที่สุดก็ตรวจสอบประวัติของแม่เลี้ยงได้ เธอก็จบด้านกฎหมายเช่นกัน เคยถูกตัดสินจำคุกในข้อหาฉ้อโกง และเธอก็โยนความผิดให้โดบิน โดยใช้ประโยชน์จากกฎหมายที่เกี่ยวกับการกระทำผิดของเด็ก ซึ่งไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายนี้ สิ่งที่จองยอบต้องทำคือก่อนการพิจารณาคดี หาหลักฐานการทำร้ายเด็กและฆาตกรรมของเธอ ในฐานะที่เป็นแม่เลี้ยงที่จบด้านกฎหมายเช่นกัน ย่อมเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาด เธอได้บังคับให้โดบินเขียนคำร้อง ในคำร้องได้เน้นย้ำว่าแม่ไม่มีความผิด แม่รักเธอมาก เป็นเธอที่ฆ่าน้องชายด้วยมือของตัวเอง เพียงแต่คำพูดที่ยากจะเอ่ยออกมา ทุกครั้งที่เขียนรู้สึกเหมือนถูกแทงที่หัวใจของโดบิน จองยอบได้ไปเยี่ยมโรงเรียนและโรงพยาบาลเพื่อรวบรวมหลักฐาน ตามที่หมอพูด สาเหตุการตายโดยตรงของมินจุน เกิดจากแรงภายนอกทำให้ลำไส้แตก ถ้าจะบอกว่าเป็นเด็กหญิง อายุสิบปีทำให้เกิดขึ้น มันช่างฟังดูไม่สมเหตุสมผลเกินไป ความพยายามของจองยอบเริ่มมีความก้าวหน้า ศาลได้รับเรื่องฟ้องร้องของเขาแล้ว และสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ คือการได้รับการยอมรับจากโดบินด้วยปากของเธอเอง ในขณะเดียวกัน แม่เลี้ยงได้รับหมายเรียกจากศาล เธอคิดว่าโดบินกำลังเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเธอ เธอจึงทำร้ายโดบินอย่างไม่เลือกหน้า และยังขังเธอไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน เพราะไม่สามารถพบโดบินได้อีก จองยอบจึงขอให้เพื่อนสนิทของโดบิน เสี่ยวห้าวช่วยเหลือ ส่งของขวัญต่างๆให้โดบินทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง โดบินเปิดประตู ให้เสี่ยวห้าวบอกจองยอบว่าอย่าส่งอีกเลย โดบินเปิดของขวัญที่จองยอบให้เธอ มีดาวเรืองแสงที่สามารถส่องสว่างในคืน และยังมีเครื่องเล่นเพลงพกพา ข้างในมีข้อความที่จองยอบอยากบอกกับโดบิน ให้กำลังใจเธอให้มีสติ และนัดพบกันในสถานที่ แต่เมื่อโดบินจะไปพบ กลับเจอกับแม่เลี้ยงพอดี เครื่องเล่นเพลงพกพาของเธอก็ถูกแม่เลี้ยงพบ โดบินที่กลัวได้หลบเข้าไปในห้องและล็อกประตู แต่จะไปขวางแม่เลี้ยงได้อย่างไร แม่เลี้ยงทำร้ายโดบินอย่างรุนแรงอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของโดบิน ถูกซูโฮที่มาส่งของขวัญได้ยิน ซูโฮรีบโทรบอก โดบินที่ถูกตีจนล้มลงกอดขาแม่เลี้ยง ขอให้แม่เลี้ยงปล่อยเธอ แต่แม่เลี้ยงที่ได้ยินการบันทึกเสียง กลับเกิดความคิดที่จะฆ่าโดบิน เธอหยิบเก้าอี้ขึ้นมาเตรียมจะทุ่มใส่โดบิน งั้นวันนี้เธอก็ไปตายซะ โดบิน โดบิน คือพยายามทุบล็อกประตู บุกเข้าไปในห้องอย่างไม่เกรงกลัว แสงหนึ่ง สาดส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลของโดบิน การกระทำที่โหดร้ายของแม่เลี้ยงทำให้จองยอเอตกใจ คุณยังถือว่าตัวเองเป็นคนอยู่ไหม ไร้สาระ คุณยังถือว่าตัวเองเป็นคนอยู่ไหมขณะที่จองเย่พาโดบินออกไปแม่เลี้ยงยังข่มขู่เขาอีกนี่ถือว่าลักพาตัวคุณคิดว่าฉันจะนั่งเฉยๆ หรือ จองยอเอนำโดบินกลับบ้านของเขาในอ้อมกอดของพี่สาวจองยอเอโดบินรู้สึกถึงความอบอุ่นที่หายไปนานบนเพดานห้องของโดบินจองยอเอติดดาวที่เปล่งแสงเต็มไปหมดคืนนั้นพ่อของโดบินก็มาหาที่บ้านขอให้จองยอเอมอบตัวโดบินถูกจองยอเอตอบปฏิเสธอย่างเด็ดขาดผู้ชายยังข่มขู่จะโทรแจ้งตำรวจจองยอเอไม่กลัวอยู่แล้วพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาคดีถึงแม้จะอยู่ที่สถานีตำรวจก็ยังดีกว่าการอยู่ในบ้านแบบนั้นผู้ชายที่หมดหนทางทำอะไรไม่ได้ตะโกนใส่โดบินโดบินฟังคำที่พ่อพูดให้ดี พ่อไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีแม่แม่ก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลูกแม่จะไม่มีวันยอมแพ้ลูก เข้าใจความหมายของพ่อไหมวันถัดไปคือวันเปิดศาลอย่างเป็นทางการในศาลแม่เลี้ยงเริ่มแสดงบทบาทเหมือนนักแสดงดูเหมือนภาพของภรรยาที่ดีและแม่ที่ดีแม้แต่พ่อของโดบินยังตกใจในฝีมือการแสดงของเธอต่อหน้าข้อกล่าวหาทุกข้อของอัยการแม่เลี้ยงที่เตรียมตัวมาดีมีคำอธิบายที่ไม่มีที่ติการพิจารณาคดีครั้งแรกสิ้นสุดลงคดีตกอยู่ในภาวะที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อและในฐานะพยานสำคัญ โดบินตั้งแต่เมื่อคืนที่พ่อมาทำเรื่องวุ่นวายเธอไม่พูดอะไรอีกเลยนอนอยู่บนโซฟาอย่างหมดหวังหลานวิ่งเข้ามาขอของเล่นตัวนั้นจากเขาเขาพูดไม่กี่คำก็ส่งหลานไปแล้วอ้าวที่นั่นบันทึกวิดีโอไว้เยอะเลย ช่างน่าเบื่อจริงๆเมื่อได้ยินประโยคนี้จองยอบมีสติขึ้นมาทันทีเขาถามพี่สาวจึงรู้ว่าเป็นตุ๊กตาชินจังแค่ชนจมูกก็สามารถบันทึกวิดีโอได้เองจองยอบตระหนักว่านี่จะเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดเขาขับรถไปที่สถานีขยะทันทีค้นหาท่ามกลางกองขยะที่สูงเป็นภูเขาค้นหาตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนค้นหาครึ่งหนึ่งของภูเขาขยะแต่กลับไม่มีอะไรเลยความหวังที่เพิ่งเกิดขึ้นก็พังทลายลงในการพิจารณาคดีครั้งที่สองทนายความของฝ่ายจำเลยซึ่งก็คือแม่เลี้ยงตั้งใจถามคำถามแบบชี้นำโดบินตั้งใจถามรายละเอียดเกี่ยวกับการทำร้ายและฆ่าน้องชายของเธอโดบินที่ถูกกระตุ้นความทรงจำที่เจ็บปวดก็ร้องไห้ออกมาโชคดีที่ประธานศาลไม่สามารถดูต่อไปได้จึงเรียกหยุดทันทีขอพักการพิจารณาคดีชั่วคราวหากหลังจากการหยุดพิจารณาโดบินยังไม่ตอบจะถูกให้ออกจากศาลในช่วงเวลาหยุดพิจารณาโดบินยังคงไม่พูดอะไรเลยขณะที่จองยอบปลอบเธอเธอหลบโดยสัญชาตญาณในใจของเธอผู้ใหญ่ทุกคนรวมถึงจองยอบล้วนไม่สามารถเชื่อถือได้หากเชื่อพวกเขาจะถูกแม่เลี้ยงแก้แค้นอย่างรุนแรงอาจถึงขั้นเอาชีวิตเธอในขณะที่จองยอบคิดว่าไม่มีความหวังอีกแล้วเพื่อนของโดบินชื่อเสี่ยวห้าวมาที่นี่เขาถือของเล่นของมินจุนอยู่ในมือที่แท้วันนั้นแม่เลี้ยงทิ้งขยะเสี่ยวห้าวเก็บของเล่นของมินจุนกลับมาและนี่จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้จองยอบพลิกสถานการณ์ในศาลเมื่อโดบินเห็นตุ๊กตาของเล่นของน้องชายรู้สึกซาบซึ้งมากภายใต้การปลอบใจและชี้แนะของจองยอบในที่สุดก็เริ่มเปิดใจของโดบินอย่างช้าๆเธอร้องไห้สารภาพว่าเคยตีแก้มของน้องชายแต่เพราะเป็นแม่เลี้ยงบังคับให้เธอทำแบบนั้นจองยอบลุกขึ้นกล่าวหาว่าแม่เลี้ยงเป็นฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าน้องชายโดบินจึงยอมรับว่าเป็นคนฆ่าน้องชายทั้งหมดเป็นเพราะต้องการปกป้องตัวเองทำเพื่อที่จะมีชีวิตรอดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายโดบินใครตีน้องชายคุณบอกฉันได้ไหม โดบินรวบรวมความกล้าทั้งหมดในที่สุดก็กล่าวหาที่ศาลว่าแม่เลี้ยงเป็นแม่ที่ตี เป็นแม่ที่ตี
때렸어요.
ที่เกิดเหตุเกิดเสียงพูดคุยกันอย่างวุ่นวายทนายความของจำเลยทันทีคัดค้านโดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานและในขณะนี้อาวุธเด็ดจริงๆกำลังจะถูกนำเสนออย่างเป็นทางการอัยการได้เล่นวิดีโอในศาลภาพที่ถ่ายโดยตุ๊กตาคิงคองในวิดีโอภาพการทำร้ายร่างกายอย่างโหดร้ายของแม่เลี้ยงที่มีต่อน้องชายและพี่สาวน่าเวทนาเกินกว่าจะมองคณะลูกขุนพลเมืองส่งเสียงสะอื้นออกมาไม่มีใครไม่รู้สึกตกใจและโกรธเคืองกับชะตากรรมของพวกเขาจนกระทั่งน้องชายล้มลงบนพื้นและไม่มีการเคลื่อนไหวแม่เลี้ยงที่บ้าคลั่งยังไม่หยุดมือน้องชายเสียชีวิตจากการบาดเจ็บภายในท้องของเขาโป่งออกเหมือนลูกโป่งแม่เลี้ยงไม่เพียงแต่ไม่พาเขาไปหาหมอแต่กลับปล่อยให้เขาตายอย่างช้าๆเมื่อวานนี้ฉันเหมือนเห็นแม่ในความฝัน
엄마를 본 것 같은데
จริงเหรอฉันอิจฉาคุณจัง
좋았겠네.
นี่ถือว่าเป็นหลักฐานที่น่าทึ่งอะไรทุกคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่จนถึงตอนนี้แม่เลี้ยงยังคงพยายามแก้ตัวเธอประกาศว่าแค่ทำร้ายเด็กเพื่อการสอนเท่านั้นจองยอบที่โกรธแค้นตำหนิเธอว่าไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่คุณยังมีความรักของแม่อยู่ไหมแม้แต่โดบินและมินจุนก็รู้จักการดูแลตุ๊กตาคุณไม่รู้สึกอับอายเลยหรือในฐานะแม่คนหนึ่งแกจะหยุดพูดได้ไหมประธานการพิจารณาคดีตอนนี้พยานกำลังพูดถึงบุคลิกภาพของจำเลยเด็กติดคอฉันจะช่วยเจาะนิ้วเพื่อระบายพิษออกยังจะทำผมให้เด็กด้วยยังจะไปตลาดซื้อผักทำอาหารให้เด็กๆซื้อเสื้อผ้าให้พวกเขาและพาไปโรงเรียนสิ่งที่แม่ควรทำฉันทำหมดแล้วถ้าไม่ใช่ลูกของฉันฉันจะทำแบบนี้ได้ไหมประธานการพิจารณาคดีท่านี้ไม่ใช่ความรักของแม่แล้วมันคืออะไรแล้วฉันจะต้องทำยังไงอีก
엄마가 뭔데!
โดบินเคยถามจองยอกการมีแม่เป็นความรู้สึกแบบไหนแล้วตอนนี้เขาต้องการถามคำถามเดียวกันนี้กับแม่ที่เรียกว่าคนนี้จางจีซุกสำหรับคุณแม่เป็นความรู้สึกแบบไหน ฉันก็ต้องมีแม่ถึงจะรู้สึก แกถามอะไรแบบนี้ จางจีซุกแกเป็นใครกันแน่แกมีสิทธิ์อะไรถึงมาชี้นิ้วสั่งฉันรักษาความเงียบไอ้ลูกหมาแม่เลี้ยงที่รู้ตัวว่าไม่มีทางชนะโกรธจัดใช้คำพูดที่เจ็บปวดที่สุดด่าทอจองยอกนี่คือวิธีสุดท้ายของเธอสุดท้ายแม่เลี้ยงถูกตัดสินว่าทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตถูกตัดสินจำคุกสิบหก ปีพ่อถูกตัดสินเพราะปล่อยปละละเลยการทำร้ายเด็กถูกตัดสินจำคุกห้า ปีผ่านไปครึ่งปีโดบินค่อยๆออกจากเงามืดโลกของเธอก็กลับมามีสีสันเหมือนที่เธอสวมหนังยางรัดผมกลับมามีสีสันอีกครั้งจองยอกก็ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ในที่สุดก็ช่วยพวกเขาหาภาพของแม่ได้มินจุน เธอกำลังดูอยู่ใช่ไหม เธอเห็นหน้าของแม่ใช่ไหม
보이지?
ลมเบาๆพัดมาเครื่องบินกระดาษลอยผ่านหน้าของโดบินบินขึ้นสู่ท้องฟ้านั่นคือน้องชายที่กำลังบอกลาเธอพี่สาวตอนนี้ฉันเห็นหน้าของแม่แล้ว
네, 엄마 얼굴 봤으니까.
คงจะได้อยู่กับแม่แล้ว สบายดีไหมอืมไม่มีอะไร มินจุนก็คงเห็นแม่แล้ว ในตอนจบของหนัง แสดงข้อมูลที่น่าตกใจชุดหนึ่ง ในเกาหลี คดีทารุณกรรมเด็กเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ และในกลุ่มผู้กระทำความรุนแรง ทุกๆ ห้า คนจะมี สี่ คนเป็นพ่อแม่ ที่น่ากลัวกว่าหนังสยองขวัญ เป็นการดัดแปลงจากเหตุการณ์จริง หนังเรื่องนี้ดัดแปลงจากคดีทารุณกรรมเด็กที่ชิกุกในเกาหลีปี สองพันสิบสาม คดีนี้เป็นที่รู้จักร่วมกับเรื่อง โรงหลอม และซูวอน และถูกเรียกว่า สามคดีทารุณกรรมเด็กที่ผลักดันให้เกิดการออกกฎหมายในสังคมเกาหลี ทั้งหมดถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และฉายบนจอใหญ่ในเกาหลี คุณค่าของภาพยนตร์อยู่ที่ มันฉีกหน้ากากของความเสแสร้งในสังคมที่เจริญแล้ว เช่นเดียวกับเมื่อโดบินถามว่า ฉันทำผิดหรือเปล่า เป้าหมายของคำถามไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่อง แต่ยังรวมถึงผู้ชมทุกคนที่นั่งอยู่หน้าจอ ทั่วโลกมีเด็กหลายสิบล้านคนที่ต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวทุกปี และจำนวนการแจ้งความเพิ่มขึ้นสิบเท่าที่อยู่เบื้องหลัง คือมีคนมากขึ้นเลือกที่จะไม่หลับหูหลับตา เมื่อเราไม่มองว่าความรุนแรงเป็นเรื่องของคนอื่นอีกต่อไป เมื่อระบบไม่หลบเลี่ยงความรับผิดชอบ โดยอ้างถึงความเป็นส่วนตัว เมื่อผู้เห็นเหตุการณ์แต่ละคนเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า เสียงร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังของโดบินจึงจะถูกได้ยินจริงๆ เพราะการไถ่ถอนที่แท้จริง เริ่มต้นจากการปฏิเสธที่จะเงียบ